ไอซ์ ณพัชรินทร์เผยพ่อค่อมชวนชื่นมาเข้าฝันพาเที่ยวสนุกสนานมีความสุขมาก เชื่อว่ายังคงอยู่ในใจของใครหลายคนสำหรับนักแสดงตลกชื่อดัง น้าค่อมชวนชื่น ถึงแม้จะจากโลกนี้ไปนานกว่าสองปีแล้ว แต่แฟนๆหลายคนก็ยังคงจดจำผลงานเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของ น้าค่อมชวนชื่นได้เป็นอย่างดีล่าสุดทางด้าน ไอซ์ ณพัชรินทร์ลูกสาวของน้าค่อม ก็เผยว่าพ่อมาเข้าฝัน โดยทางด้านสาวไอซ์ ณพัชรินทร์เคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กแนป้าชรินทร์ปรีดกุลเผยว่าฝันถึงพ่อ ในฝันคือพ่อมารับพาซ้อนมอไซค์ไปเที่ยวที่ต่างๆมีความสุขมาก ระหว่างทางพ่อเจอแม่ค้าคนไหนพ่อเรียกแม่หมดเจอผู้ช่วยแก่คนไหนพ่อเรียกพ่อหมดแล้วยกมือไหว้มีแต่คนถามพ่อว่าพ่อไปไหนมาคิดถึง พ่อบอกไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ตลอดพร้อมขับรถไปแบบชิลๆระหว่างทางมีคุยกับพ่อด้วยแต่พยายามนึกว่าพ่อบอกว่าอะไรนึกไม่ออกสักที แล้วพ่อก็มาส่งจุดเดิมที่มารับบอกว่าพ่อไปก่อนนะเดี๋ยวมาใหม่แล้วพ่อก็ซิ่งมอไซค์แบบพริ้วๆออกไป แล้วก็ตื่นนพยายามจะหลับต่อให้ฝันถึงพ่ออีกแต่ไม่หลับและไม่ฝันแล้วเสียดายจังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโคตรคิดถึงพ่อ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมช่วงนี้มาเข้าฝันบ่อยเลย